ครับก็ขอสวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้ง php นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับ SQL Server นะครับ และการ config Yii ทู นะครับ ซึ่งเป็น PHP Framwork ให้ใช้งานได้กับ SQL Server ได้นะครับ ซึ่งผมได้ติดตั้ง XAMPP นะครับ หรือ XAMPP ไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็จะมี Apache MySQL แล้วก็ php นะครับ และได้ติดตั้ง Yii PHP Framwork เวอร์ชันสอง นะครับ หรือ Yii ทู ไว้แล้วนะครับ ซึ่งเป็น Yii Advanced นะครับ จะใช้ได้กับ MySQL เท่านั้นนะครับ จะยังใช้ไม่ได้กับ SQL Server นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการ config ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาติดตั้ง Microsoft Driver for PHP สำหรับ SQL Server นะครับ SQL Server นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น Microsoft Driver สำหรับ PHP สำหรับ SQL Server นะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเลือกใช้ ผมจะเลือกใช้ SQL Server สามจุดสอง นะครับ เพราะว่า XAMPP ผมเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหก นะครับ แล้วก็เป็น Windows สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ตอบ next นะครับ ส่วน Windows สองพันแปด Server นะครับ ให้เลือกใช้เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ ผมดาวน์โหลดไว้ละนะครับ เราก็จะ Copy ไฟล์นะครับ SQL ห้าจุดหก นะครับ ที เอส นะครับ กับ SQL Server ห้าจุดหก ที เอส นะครับ ตัวนี้เป็น พี ดี โอ กับ SQL Server นะครับ มาเก็บไว้ที่ ไดรฟ์ C นะครับ ไดรฟ์ C XAMPP นะครับ PHP extension นะครับ วางเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะไป config นะครับ config ตัว XAMPP ของเรานะครับ ไป config ไฟล์ php dot ini นะครับ ค้นหาคำว่า extension ไม่เจอนะครับ extension เขียนผิดนะครับ ค้นหาคำว่า extension นะครับ e x t e n s i o n นะครับ โอเค เจอละนะครับ เราก็พิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ extension นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ดึงไฟล์ขึ้นมาก่อน extension P D O นะครับ SQL Server ห้าจุดหก ดี แอล แอล นะครับ ทั้งสองตัว แล้วก็เซฟไฟล์นะครับ เซฟไฟล์ จะเพิ่งสตาร์ทนะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดตัว Microsoft โอ ดี บี ซี นะครับ Microsoft โอ ดี บี ซี Driver สิบเอ็ด นะครับ สำหรับ SQL Server นะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดมา เครื่องผมเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ สำหรับคนที่เป็น Windows สามสิบสอง บิตก็เลือก เอ็กซ์ แปดหก นะครับตะกี้ ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ ไฟล์ next เราก็มา start ดูครับ start แล้วลองดู php info นะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตรง พี ดี โอ ก็จะมีอะไรครับ SQL Server นะครับ ซึ่งสามารถ connect ฐานข้อมูล SQL Server ได้นะครับเห็นไหมครับ พี ดี โอ SQL Server นะครับ ได้ติดตั้ง ตัว Yii นะครับ Yii เวอร์ชันสองนะครับ ซึ่งเป็น Yii Advanced นะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ config นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไป config ก่อน นะครับ จะอยู่ที่ C S A M htdoc นะครับ แล้วก็ D SQL Server นะครับ จะอยู่ไฟล์ config สำหรับ Yii เวอร์ชันสองนะครับ จะเป็น Yii Advanced นะครับ จะอยู่ที่ Common Config แล้วก็ Main Local นะครับ กดผิดนะครับ Main Local ขออภัยด้วย S N มาแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะมีตารางที่มีชื่อว่า Thai Address นะครับ โมเดลก็จะเป็น Thai Address นะครับ Database Name Connection ไอ ดี เป็น ดี บี นะครับ Preview แล้วก็ทำการ Generate นะครับ พอ generate model เสร็จนะครับ ก็จะมา C R U D Generator นะครับ แอปของผมจะอยู่ที่ Front End นะครับ Front End N D Model นะครับ Thai Address นะครับ Search Model ก็จะอยู่ที่ Front End Model Thai Address แล้วก็ Search นะครับ ส่วน Controller นะครับ Controller ก็อยู่ที่ Front End Controller Thai Address Controller นะครับ ครับ Preview เสร็จแล้วก็ทำการ generate นะครับ โอเค generate เรียบร้อยนะครับ อ่า ก็จะอยู่ที่ view Thai address นะครับ ก็จะมาที่ r เท่ากับ Thai address นะครับ ข้อมูลนะครับ ก็จะเหมือนกันกับ ที่อยู่ใน นะครับ ใน SQL Server นะครับ ก็จะมี database ชื่อ nrefer นะครับ table ชื่อ Thai address นะครับ สำหรับ วิดีโอนี้ก็ขอ สิ้นสุดเพียงแค่นี้ก่อน ครับผม